こんにちははじめまして私はจึงですสวัสดีค่ะ ชื่อจึงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นพิธีกรภาคสนามอยู่ช่อง สาม แล้วก็เคยไปญี่ปุ่นมาหลายรอบมากเลยค่ะทำให้มีประสบการณ์ทั้งทางด้านรถไฟ อาหาร วัฒนธรรม แล้วก็เมืองต่างๆด้วยค่ะ อาจจะพูดไปแล้วไม่เห็นภาพนะคะ เราไปดูบรรยากาศสดๆที่ญี่ปุ่นกันเลยค่ะ
ทำกันวิธีที่หนึ่งคือเอาค้อนธูปเข้าตัวค่ะ คนญี่ปุ่นถือว่าเป็นสิริมงคล วิธีที่สองโยนสั่นระฆังปรบมือแล้วก็อธิษฐานตามนี้ค่ะ วิธีที่สามก่อนเข้าศาลเจ้าเราต้องล้างมือก่อน แบบนี้เพื่อล้างสิ่งสกปรกออกไป
นอกจากวัฒนธรรมการเข้าวัดแล้วนะคะ มนต์เสน่ห์ของฮอกไกโดอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ขาปูยักษ์ค่ะ ซึ่งใครไปที่นี่นะคะ รับรองได้ว่าติดอกติดใจกันอย่างแน่นอน และหากใครอยากสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้ ติดตามชมได้ที่ Newtv ช่อง สิบแปด สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย